สวัสดีครับคู่กับพี่ตั้มใน Tamtoys Channel นะครับโอ้โหมาแบบล้นฉากกันเลยนะ <laughs> วันนี้นะตกฉากสีชมพูกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะก็วันนี้มารีวิวกันเรื่องสนามนะมันก็จะมีความใหญ่กว่า Beyblade ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วแหละนะครับแล้วก็พี่ตั้มนำมารีวิวให้ทั้งหมด3สนามจาก4สนามด้วยงบประมาณของพี่ตั้มเองนะครับ <laughs> ไม่ได้มีช่องไหนช่องทางใดนะครับหรือว่าใครสนับสนุนนะ เพราะฉะนั้นช่องนี้นะครับพี่ตั้มก็ต้องขอบอกตรงนี้ไว้เลยนะครับต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับใครที่ซื้อของนะครับผ่านช่องทางนี้นะครับ ก็เลยสามารถที่จะ มีงบประมาณในการที่จะมาทำคอนเทนต์กันได้แบบต่อเนื่องยืดยาวกันต่อไปนะครับนะก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ซื้อของไม่เป็นไรนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เหมือนกันนะเพราะว่าทาง KC Toy หรือว่าทางช่องทางใดก็แล้วแต่นะครับไม่ได้สนับสนุนเรื่องตรงนี้มานะพี่ตั้มก็ใช้งบประมาณของตัวเองนะครับนะเนื่องจากคลิปนี้ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามีน้องๆนะครับหรือผู้เล่นหลายท่านเลยทีเดียวนะครับสอบถามเข้ามาว่าพี่ตั้มนะครับสนามแดงเนี่ยนะหรือสนามเขียวสนามดำเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะก็วันนี้เดี๋ยวจะมาพูดแบบคลิปเดียวให้จบให้รู้กันไปเลยแล้วกันนะครับ อ่ะก็เบื้องต้นนะครับอันนี้นะครับที่พี่ตั้มมาวางตั้งในฉากเนี่ยก็คือสนามแดงนะเราจะมาพูดถึงตัว สนามนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับแน่นอนนะครับตอนแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องของสีสันนะครับเนื่องจากตรงนี้นะครับพี่ตั้มเอาสนามแดงมาให้ดูก่อนนะครับเนี่ยสีสันนะครับของพลาสติกที่เขาฉีดมาจากโรงงานนะครับคือด้านล่างก็จะเห็นว่ามันเป็นพลาสติกธรรมดาธรรมดาเลยนะไม่ได้เป็นพลาสติกอะไรหรูหรามากมายนะครับความแข็งแรงก็อยู่ในระดับที่ถือว่าเป็นพลาสติกที่เกรดดีหน่อยนะเท่าที่พี่ตั้มได้ทราบมานะแต่ว่าพี่ตั้มก็ไม่ได้เก่งเรื่อง material อะไรเท่าไหร่นะครับถ้าใครมีความรู้ก็มาตอบ ในคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนกันนะแล้วก็ตัว พลาสติกด้านบนนะครับก็จะเป็นพลาสติกใสนะอันนี้นะครับมันจะเป็นทุกสนามอยู่แล้วนะครับเนี่ยนะเดี๋ยวพี่ตั้มจะเอาไปครอบกับสนามดำจะได้รู้ไซส์ด้วยนะครับว่ามันเป๊ะขนาดไหนนะครับอันนี้เดี๋ยวพี่ตั้มบอกก่อนนะครับอันนี้ไม่ได้อยู่ในรูปทรงที่เป็นสนามสำเร็จนะครับอันนี้เป็นอยู่ในรูปทรงที่เขา packing มานะครับถ้าสนามสำเร็จเนี่ยก็ต้องยกแบบนี้อันนี้เป็นสินค้าใหม่เลยนะต้องบอกก่อนนะ ถ้ารูปทรงที่เขา packing มานะครับก็จะปรับเปลี่ยนมุมแบบนี้นะครับเอาไปวางนะครับมันก็สลับหัวสลับหางก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเข้าช่องพอดีแล้วก็จะมีตัวล็อกนะครับตัวล็อกก็จะเป็นพลาสติกนะครับฉีดสีเหมือนกันนะแล้วก็ทำสีให้มันตรงกับตามรุ่นตามสีรุ่นของเขานะครับอันนี้ก็จะเป็นสนามแดงก็จะเป็นตัวล็อกเป็นกิ๊บพลาสติกสีแดงนะเดี๋ยวพี่เต้ามาให้ดู อยู่นี่นะเนี่ยฮะเป็น grip lock แบบนี้พร้อมคู่มือนะครับ BX00 นะจริงๆ BX00 นี่มันเยอะมากนะ <laughs> อันนี้จะเป็น grip lock สีแดงเป็นพลาสติกนะครับเป็นเนื้อพลาสติกฉีดนะครับสีแดงนะครับเป็นสีใกล้เคียงกับตัว Extreme Line นะครับตรงขอบสนามที่เป็นฟันเฟืองนะครับแต่ว่าพลาสติกเนี่ยเท่าที่พี่ตั้มดูเนี่ยมันเป็นคนละเนื้อกันเลยนะลองจับสัมผัสดูแล้วนะครับเนื้อตรงฟันเฟืองที่เป็น Extreme Line เนี่ยเขาจะมีความแข็งแล้วก็มีความคมมากกว่านะครับแต่ว่ามันก็จะแลกมาด้วยการที่จะเปราะนะมันไม่ค่อยเหนียวนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการผลิตนะซึ่งพี่ตั้มก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าพลาสติกมันคนละแบบนะแต่ว่าสีใกล้เคียงกันใกล้เคียงนะครับไม่เหมือนนะก็เป็นสีในโทนเดียวกันอันนี้ก็จะเป็น grip lock นะครับก็สามารถล็อกสี่มุมได้ครับเดี๋ยวเราก็จะกลับสนามนิดนึงนะครับมาอยู่ในมุมนี้นะเวลาเรา setting สนามนะรูปทรงก็จะกลายเป็นแบบนี้ เดี๋ยวพี่ตั้มแกะออกนะครับเดี๋ยวเรามาดู ฟันเฟืองกันนะว่าฟันเฟืองมันมีลักษณะแบบไหนยังไงกันบ้างนะครับนี่ครับ นะ เดี๋ยว close up เข้ามาดูใกล้ๆนะเนี่ยฟันเฟืองของเขานะครับก็จะเป็นลักษณะการต่อพลาสติกแต่ละชิ้นส่วนเข้าด้วยกันเหมือนกันนะครับไม่ได้หล่อเป็นชิ้นเดียว นะพี่ตั้มอยากให้จดจำตรงนี้เอาไว้นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะพูดคุยในสนามต่อๆไปด้วยนะนี่ก็คือแค่นี้เลยนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่านี้นะครับส่วนด้านล่างพี่ตั้มพลิกให้ดูนิดนึงนะครับก็เป็นการประกอบนะครับเอาฟันเฟืองนะครับตัว Extreme Line มาประกอบเข้ากับตัวฐานของสนามเข้าด้วยกันแค่นั้นเองนะครับนะไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับแต่ว่าอาจจะด้วยวัสดุนะครับที่เขาทำมาค่อนข้างดีนะครับทนต่อการแตกหักนะเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะครับตัวนี้จะเป็นสนามดำนั่นเองนี่นะครับนะ เรากิบออกก่อนเนี่ยสนามดำนะครับสนามดำเนี่ยนะครับมัน คล้ายๆกับสนามเขียวนะสนามเขียวพื้นขาวนะครับที่มีขายตามปกตินะครับถ้าพี่ตั้มจำราคาไม่ผิดนะครับ 1,590 บาทถ้าผิดขออภัยนะครับราคาอยู่แถวๆนี้แหละนะซึ่งมันก็จะ คล้ายๆกับตัวสนามแดงเมื่อสักครู่นี้นะ ไอ้เจ้าตัวสนามเขียวนะครับพื้นข้างล่างนะครับตรงนี้จะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ Extreme Line จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับแต่ว่ารุ่นนี้นะครับมากับกล่อง BX17 นะครับถือว่าเป็นสินค้า rare item อีกชิ้นหนึ่งนะครับเพราะว่าสนามตัวนี้นะครับไม่ได้เอามาวางขายตามปกตินะครับต้องซื้อกับ BX 17 เท่านั้นนะถึงจะได้เป็นสีนี้นะครับแล้วก็พี่ตั้มก็หาซื้อมานะครับเพื่อมาทำการรีวิวให้กับน้องๆและเพื่อนๆได้ดูนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่ตั้มแกะนะครับเพื่อสลับตำแหน่งนิดนึงนะครับจะเป็นตำแหน่งที่จะ setting ในการใช้เล่นนะก็ประมาณแบบนี้นะครับ นะ แล้วรูปทรงแบบนี้เลยนะครับวัสดุเนี่ยเป็นตัวเดียวกันนะครับพลาสติกเนื้อใสเนี่ยตัวเดียวกันเลยเดี๋ยวพี่ตั้มจะเอาตัวพลาสติกใสของตัวสนามแดงเมื่อสักครู่นี้ที่พี่ตั้มรีวิวไปมาครอบนะเพื่อดู sizing นะครับ วางไปเลยนะครับ นะครับ ตรงเป๊ะเลย <laughs> ตรงเป๊ะเลยไม่ได้แตกต่างนะครับ ชิ้นพลาสติกเหมือนกันนะครับ นะเนี่ยความหนาต่างๆเท่าที่จับดูนะครับ ไม่ต้องไปวัด จากแหม เครื่องวัดชั่งตวงใดๆนะครับ เอาแบบง่ายๆแล้วกันนะครับ ก็คือจับอย่างเงี้ยก็คือพลาสติกตัวเดียวกันเลยจะชิ้นนี้น่าจะทำเป็นชิ้นเดียวกันมากกว่า แล้วก็เอาแต่ละชิ้นเนี่ยมาประกอบกับสนามแต่ละอย่างนะ ก็คือทำมาล็อตเดียวกันนั่นแหละนะอ่ะเดี๋ยวใส่คืนกลับนะครับ พอดีเป๊ะเลยนะก็เป็นอะไรที่น่าจะ ตอบได้แล้วนะครับว่า sizing ต่างๆเนี่ยมันเป็นไซส์เดียวกันนะครับ เล่นด้วยกันได้นะถ้าสมมุติถ้าซื้อสนามหนึ่งสนามใดแล้วเกิดชิ้นส่วนตัวไหนหักนะครับ ก็สามารถที่จะมาทดแทนนะครับ ใส่ร่วมกันได้นะ แล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูฟันเฟืองนะครับ ตัว Extreme Line กันนะครับ เมื่อกี้ที่พี่ตั้มให้ดูนะเห็นไหม ให้ดูใกล้ๆกับสนามแดงไปแล้วนะเห็นไหมมันก็จะหล่อมานะครับเป็นชิ้นๆแล้วก็เอามาประกอบกันนะครับในตำแหน่งที่ใกล้เคียงหรือว่าเหมือนกันเลยนะ <laughs> นะครับแล้วก็จากการที่พี่ตั้มใช้มือสัมผัสนะก็น่าจะเป็นพลาสติกตัวเดียวกันเลยนะก็เป็นพลาสติกที่ดูเกรดดีนะครับสีสันที่ฉีดลงไปก็ดูสวยงามนะครับไม่ใช่เป็นสีเขียวแบบตามตลาดนัดนะเคยเห็นไหมสีเขียวตามตลาดนัดอะไรแบบนั้นนะไม่ใช่นะครับอันนี้ก็ฉีดสีมาสวยงามทีเดียวนะครับแล้วก็ตัว พลาสติกพื้นสนามนะครับพี่ตั้มลองจับดูนะครับกับสนามที่เป็นสนามแดงนะครับ เป็นพลาสติก แบบเดียวกันไม่ได้มีความหนาอะไรมากมายนะครับนะก็อย่างที่บอกนะครับพี่ตั้มใช้มือสัมผัสนะไม่ได้ว่า ใช้เครื่องชั่งวัดตวงใดๆนะครับเนี่ยนะครับเท่าที่พี่ตั้มสัมผัสนะเดี๋ยวขอจับด้านล่างตรงนิดหนึ่งนะครับก็ มีความเหมือนกันเลยเป๊ะ <laughs> ไม่ได้มีความแตกต่างนะครับเพียงแต่ว่าสีเท่านั้นเองนะครับที่มันมีความต่างนะส่วนตัว หลุมสนามนะครับก็น่าจะเป็นหลุมเดียวกันไม่ต้องวัดแล้วเนาะน่าจะเป็นเกล sizing เดียวกันนะไม่งั้นเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยมีปัญหานะเขาจะต้องทำมาตรฐานให้เหมือนกันอยู่แล้วนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นด้านหลังนะครับก็จะเห็นว่า Extreme Line เนี่ยก็จะถูกนะครับติดตั้งลงนะในสนามแบบง่ายๆอย่างนี้แหละนะครับก็เป็นแบบ grip lock แบบนี้นะซึ่งตรงไหนหักก็คงสามารถเปลี่ยนได้ในอนาคตเนี่ยสามารถที่จะ เป็น grip lock นะครับดันออกมาได้เหมือนกันนะแล้วก็ตัวตรงส่วนชิ้นส่วนของตัว ฟันเฟืองของตัว Extreme Line เนี่ยก็สามารถแกะออกมาได้เป็นบล็อกๆสมมุติว่าช่วงนี้หักนะฮะก็สามารถจะเปลี่ยนได้เหมือนกันในอนาคตนะก็ค่อนข้างที่จะทำออกมาแล้วใช้ได้นะครับแล้วก็มีแนวคิดในการ maintenance ได้ด้วย ลืมไปก่อนเก็บนะครับพี่ตั้มให้ดู grip lock นิดนึงนะครับ grip lock ของเขาก็จะมาเป็นโทนสีดำนะครับเพื่อให้เข้ากับสนามดำนั่นเองนะ เวลาเก็บนะครับ ก็อยู่ในตำแหน่งอย่างนี้นะเพื่อให้ตัวสนามเนี่ยนะครับเตี้ยมากที่สุดนะครับแล้วก็ไอ้นี้เดี๋ยวก็เก็บใส่ซองใส่ถุงนะสนามดำไปแล้วเนาะ ต่อไปเป็นสนามสุดท้ายที่พี่ตั้มมีนะครับก็คือสนามใสนะครับสนามใสเนี่ยจะเป็นสนามที่พี่ตั้มเอามาเล่นแล้วนะครับอันนี้ก็จะ ถูกใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็ลองดูแล้วกันนะครับมันก็เปรียบเทียบได้นะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะแต่ว่า สนามเนี่ยมีทั้งหมดเดี๋ยวพี่ตั้มบอกก่อนนะครับมีทั้งหมด4สนามนะครับซึ่งตอนนี้พี่ตั้มมีให้ดูแค่3สนามนะครับซึ่ง แค่3สนามนี่ก็ค่อนข้างจะใช้งบประมาณเยอะพอสมควรแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับความต่างนะครับเดี๋ยวพี่ตั้มจะลองนะครับอันนี้ก็คือสภาพที่เล่นมาสักระยะแล้วพลาสติกก็ มีรอยบ้างนะครับแต่แล้วก็ไม่ได้ใสเหมือนเดิมนะแต่ว่ายังอยู่ในสภาพใช้งานได้ไม่แตกหักนะครับเพราะพลาสติกเขามีความเหนียวนะครับคงทนพอสมควรเลยนะครับนี่ก็วางได้พอดีเป๊ะทุกอย่างพอดีเป๊ะนะครับสามารถที่จะมาทดแทนกันได้ตลอด นะเห็นไหมครับลงตัวลงล็อกพอดีนะ ไม่ได้มี อะไรที่รู้สึกว่ามันแตกต่างกันเลย อันนี้เอาเก็บนะครับ เอาตัวของมันมาเหมือนเดิมนะครับ นี่เลยนะครับเวลาประกอบก็เป็นแบบนี้นะเดี๋ยวพี่ตั้มเอาให้ดูนะครับ นี่ใกล้ๆในส่วนของตัว Extreme Line นะครับอันนี้เขาเรียกว่าสนามใสนะเพราะว่า คุณลักษณะของมันเนี่ยนะครับมันจะใสด้านล่างนะครับที่แตกต่างจากสนามดำกับสนามตัวแดงเมื่อกี้นี้ที่เป็นพื้นขาวนะอันนี้จะเป็นพลาสติกใสเลยนะครับ ลูกเล่นของเขาเนี่ยนะครับพี่ตั้มเห็นเขาเอาไปใส่นะครับเป็น LED ด้านในด้านใต้นะครับเพราะมันมีพื้นไงมันมีพื้นช่องว่างอยู่นะครับไปใส่ LED อะไรแบบนี้นะหรือว่าไปทำเป็นกราฟิก motion ต่างๆได้นะก็ทำให้การเล่น Beyblade ในสนามนั้นดูหวือหวาเร้าใจมากยิ่งขึ้นนะแต่ว่าถ้าโดยรวมเนี่ยเอามาเล่นกันเองเนี่ยพี่ตั้มก็ว่าก็ไม่ได้มีความต่างอะไรนะแล้วก็เดี๋ยวดูเส้น Extreme Line นะครับที่มานะครับเนี่ยพี่ตั้มก็ เอาให้ดูเท่าที่ดู เท่าที่กล้องจะถ่ายได้แล้วกันนะครับถ้าไม่ชัดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็จะเห็นว่าฟันเฟืองต่างๆเห็นไหมก็จะคล้ายๆกันเดี๋ยวพี่ตั้มซูมใกล้ๆแล้วกันเนี่ยจะได้เห็นรอยต่อของตัว Extreme Line เห็นไหมรอยต่อของตัว Extreme Line ต่างๆนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับด้านหลังก็แน่นอนนะครับก็จะเป็นกิ๊บล็อกนะครับของตัว Extreme Line ที่มาประกอบลงกับตัว Stadium หรือว่าสนามนี่เองนะครับก็ประมาณแบบนี้นะครับ แล้วก็เท่าที่จับดูนะครับไม่ได้มีความต่างนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่า มันจะต่างหรือเปล่านะครับพี่ตั้มก็ตอบตรงนี้ได้เลยนะครับว่าไม่มีความต่างอย่างแน่นอนนะครับก็จะเหลือแค่สนามเขียวนะครับที่ไม่ได้รีวิวอีกสนามหนึ่งนะที่เป็นสนามที่ขาแยกนะครับของทาง KC Toy แหละนะขาแยกออกมานั้นก็ตั้มคิดว่าก็คงไม่แตกต่างกันนะครับนั้นแล้วก็ไหนๆนะครับพี่ตั้ม ทำรีวิวเรื่องสนามแล้วนะครับ ขออนุญาตพูดตรงนี้นิดนึงนะครับ อันนี้เป็นคำเตือนนิดนึงนะครับ เพราะว่าภาคนี้เล่นกันดูเดือดน่าดูนะครับ อย่าเอาหน้าไปใกล้นะครับ อะไรแบบนี้นะครับ ก็มีคำเตือนอะไรแบบนี้คืออย่าเข้าไปใกล้นะครับ เวลาเล่นเนี่ยก็เป็นสนามทั้ง 3 สนามที่เอามาพูดคุยกันในวันนี้นะ ก็ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆอีกสักนิดหนึ่งเรื่องของเนื้อพลาสติกแต่ละเนื้อนะครับ แต่ละสีนะครับ ก็เป็นการฉีดพลาสติกแต่ละสีเข้าไปนั่นเองนะครับ ไม่ได้มีความต่างอะไรพลาสติกก็เป็นตัวเดียวกันแทบจะทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนด้านบนที่เป็นตัวใสนะก็ใช้ร่วมกันได้นะครับ รวมถึง Extreme Line ก็ใช้ร่วมกันได้นะ เพียงแต่ว่า Extreme Line เนี่ยนะครับมันคนละสีเท่านั้นเองนะครับ ก็ถ้าใครหักใครพังก็สามารถซื้อนะไปซ่อมได้ พี่ตั้มไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยจะมีเรื่องของอะไรต่างๆ มาสำรองในการที่จะ มาซ่อมมันเองได้ไหมนะครับนะก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับ ช่องนี้ก็จะทำเรื่องคอนเทนต์อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับพี่ตั้มขอประชาสัมพันธ์กลุ่มด้วยนะครับ Beyblade X Thailand Community นะครับ ก็สามารถไปพูดคุยนะครับ ไปซื้อขายไปแลกเปลี่ยนไปต่างๆ นานาที่เกี่ยวกับ Beyblade X ได้ทั้งหมดเลยนะครับนะก็ฝากติดตามด้วยครับ ไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าแน่นอนครับ สวัสดีครับ